สวัสดียามมื้อเช้าครับพี่น้องมาพบกับเกษตรทอต่อเนาะเกษตรทอต่อกับเป็นคนอำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมิแล้วก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ทางบ้านเฮา เอฟ ซี สปปลาว เอฟ ซี กัมพูชานะครับแล้วก็ เอฟ ซี เมียนมานะครับที่ติดตามชมคลิปผมเป็นประจำเนาะครับบ่ว่าที่เป็นช่องทาง YouTube เกษตรทอต่อนะครับ แล้วก็เพจ Facebook เกษตรทอต่อ รวมถึงอีกช่องทางหนึงก็คือช่องทาง TikTok นะครับที่ผมจะลงคลิปเป็นประจำเลย ถ้าช่วงใดบ่ได้ลงคลิปก็ บ่เป็นหยังเนาะครับเพราะว่าบ่ค่อยมีเวลาว่างปานใด สำหรับคลิปนี้ก็มาอยู่ในแปลงมัน อันนี้จะเป็นแปดเก้านะครับพันแปดเก้า ที่ปลูกเอาไว้ทำพันธุ์เพื่อจะเอาไปลงแปลงใหญ่อีกสำหรับปีหน้านะครับ แต่ว่าแปลงนี้ที่ของแปดเก้านะครับบ่มีโรคติดมานะครับบ่มีใบด่าง แล้วก็ปลูกช่วง เดือนอันนั้นนะครับเดือนธันวาคือกันกับ ของพันธุ์เกษตรศาสตร์ห้าศูนย์นะครับที่แปลงติดกันนี่ฟ้ากันไปเนี่ย เพราะว่าพวกพวกปลูกมันเดือนสิบสองเนี่ยเอาไว้แต่เฮ็ดแนวนะครับเอาไว้เฮ็ดพันธุ์รอบต่อไป นี่ก็คือ พันแปดเก้านะครับ cmr แปดเก้า เดี๋ยวที่ภาพไปขูดเบื้องหัวนะครับว่ามันที่เป็นคือจัง ของเกษตรศาสตร์ห้าศูนย์บ่หัวมันที่ใหญ่บ่หรือว่าจังใดเนาะครับเพราะว่ามันกับผ่านแรงมาคือกันช่วงเดียวกันปลูก มือไล่เลี่ยกันนะครับ เดี๋ยว ไปขุดหัวเบื้องว่ามันที่มีหัวบ่เนาะครับพี่น้องเดี๋ยว ตั้งกล้องจะค้าครับเอาต้นนี้แล้วเนาะ หัวกระซิบประมาณนี้แล้วครับพี่น้อง หัวกระซิบได้ประมาณนี้ละซ้ำขวดกาแฟเนี่ยครับซ้ำกระป๋องกาแฟ หัวกะทิอยู่ เจ็ดหัวนะครับผมนับเบื้องแล้วเจ็ดแปดหัวเพราะว่ามันเลื่อยไปฟังพุ่นอีก อันนี้มันจะออกข้างมานะพี่ มันหัวมันจะไม่ค่อยดกครับปีนี้ บ่ค่อยดกเพราะว่าการดูแลรักษาก็บ่ค่อยดีปานใดเพราะว่าแรงหลาย ปุ๋ยทั้งใบก็บ่ได้ฉีดคือกันแหละครับสำหรับ แปลงนี้เนาะฉีดไปสองเทื่อ ตั้งแต่ปลูกใหม่ๆพูนครับคือกันกับแปลงมันเกษตรศาสตร์หาสูตรแหละครับดูแลคือกันเลย แล้วก็ใส่ปุ๋ยไปเที่ยเดียวคือกัน สีให้ใส่ไปถุงนึง ใส่สูตรสิบห้าไปนะครับบัดนี้ นี่มาเพิ่มขนาดหัวเอา เพราะว่าอันนี้จะ บ่ได้เน้นเรื่องผลผลิตเต็มที่ปานใด เพราะว่าเกิดจากต้นทุนนะครับ ต้นทุนบ่ค่อยมีปานใดสำหรับปีที่แล้วนะครับ ต้นทุนในการใส่ปุ๋ยใส่ยาก็บ่ได้เน้นปานใดสำหรับแปลงนี้ แต่ว่า เน้นปลูกเอาพันธุ์ไว้ก่อนลำดับแรกนะครับ แต่ว่าแปลงข้างใต้แปลงมันน้อยผมผมพุ่นดูแลเต็มที่นะครับ แล้วรอบต่อไปนี่ก็ สิมาฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ ฉีดยาฆ่าหญ้า แล้วก็เอาผงนัวมาใส่ผสมเพื่อ จะเพิ่มผลผลิตของมันแปลงนี้เนาะ เดี๋ยวมาเบิ้งตอนกู้ตอนขุด เดี๋ยวมื้อใดที่ผมมาฉีด ผงนัวเดี๋ยวผมที่เอา มาลงคลิปอีกแค่นึงนะครับ มาลงคลิปอีกแค่นึง แต่ว่าวันเสาร์นี่วันเสาร์ใกล้ถึงนี่เดี๋ยวผมที่มาฉีดปุ๋ยนะครับ มาเบิ้งว่าปุ๋ยทางใบผม มีตัวใดแน่สำหรับฉีดปุ๋ยทางใบสำหรับมัน หนึ่งถึงสองอาทิตย์นะครับ เพราะว่ารอบแรกผมฉีดไปแล้วนะครับ อาทิตย์แรกผมฉีดไปแล้วสำหรับทางใบ แต่ว่าผมไม่ได้ลงคลิป ไม่ได้ลงคลิปไปเนาะครับ ที่มาฉีดทางใบเนาะ เดี๋ยววันเสาร์นี้ผมจะมาถ่ายอีกเที่ยนึงนะครับ ว่าผมใส่ปุ๋ยตัวใดในการฉีดทางใบเนาะ แต่ว่าแปลงนั่นที่เฮ็ด แบบว่าเต็มเต็มอันอัตราศึกแล้วนะครับเฮ็ดแบบ ตามสูตรของผมเลยที่ว่ามันได้หกตันเนาะครับ หกตันระบบเทวดา แต่แปลงนี้ บ่ต้องเน้นหลายครับ เอาแค่ ปกติมันก็ได้อยู่ให้ละสี่ตันเนี่ยนะครับ แปลงนี้ แปลงนี้จะยืนอยู่ให้ละสี่ตัน เพราะถ้าเป็นมันเดือนสิบสองนะ ถ้าเป็นมันเดือนสามเดือนสี่นะครับ งั้นก็ที่อยู่ประมาณห้าตันนะครับ ขึ้นอยู่กับเฮาใส่ปุ๋ยทางดินหลายปานใดนะครับ ปริมาณปุ๋ยทางดินแล้วก็การเตรียมดินบัดแรก ก็คือถ้าปีแรกที่ใส่ปุ๋ย ใส่ขี้ไก่แกบนะครับ จะดีแน่จากน้อยกับปีที่สองนะครับ เพราะเขาปีที่สามก็ผลผลิตเขาจะลดลงนะครับ อันนี้ก็คือ นี่ครับ แปลงมันผมก็ที่ประมาณนี้เนาะ รวมทั้งแปลงใหญ่แปลงพื้นนี่ก็ อยู่ยี่สิบกว่าไร่นี่แหละครับ เพราะว่า เป็นที่ของผมเอง บ่ได้เช่านะครับเฮ็ดตามกำลังของเจ้าของ เพราะว่างานประจำก็มีเนาะครับพี่น้อง งานประจำเขาก็มีเขาก็ เฮ็ดซ้ำนี่เนาะ เอาช่วงเวลาว่างเสาร์อาทิตย์แล้วก็ยามมื้อเช้าจังซี่แหละครับยามมื้อเช้าผมยามแลงมาเบิ่ง เดี๋ยวพายางไปเลาะอีกเนาะครับ ว่ามันเป็นจั่งใดเนี่ย นะครับ เป็นตาบ่รอดเด้อครับเบิ่งต้นน้อยๆแน่ๆนี่ ปีกายก็เป็นจังซี่แหละครับ ปีกาย นี่เบิ่งห้อยน้ำถากออก นี่ครับ นี่ซุ้มห้อยน้ำถากออกที่ประมาณนี้ หัว แปดเก้าก็ผลผลิตมันจะดีแน่นะครับ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์แป้งมันถ้าบ่ถึงขวบมันอีหลีมันก็แป้งบ่ค่อยดีนะครับ แต่ว่าเรากับพันธุ์นี่มันจะ โรคมันจะลงง่ายนะครับอ่อนแอต่อโรค สำหรับคลิปนี้จังใดก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามเนาะ